เสื้อสไตล์วินเทจ oversize เพนนีรีวิวจากสินค้าจริงมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เพนนีรีวิวจากสินค้าจริงเสื้อ oversize อก สี่สิบสี่ นิ้วค่ะ คุณลูกค้า เพนนีอกจริง สามสิบสาม นะคะ เสื้ออก สี่สิบสี่ สะโพกอยู่ที่ สี่สิบแปด ความยาว ยี่สิบห้า นิ้วนะคะ วงแขน ยี่สิบสอง นิ้วนะคะ รุ่นนี้เป็นทรงคอกลม สูงขึ้นมานิดนึงนะคะ เป็นงานปักสไตล์วินเทจอะค่ะ คุณลูกค้ากระดุมจะอยู่ประมาณเท่านี้นะคะ ปลดได้จริงทั้งหมดนะคะ คุณลูกค้า เพนนีใส่สีชมพูนะคะ ด้านหลังค่ะ ที่กระดุมมีกระดุมให้ด้วยนะคะ ที่แขนนะคะ ติดก็ได้ไม่ติดก็ได้ค่ะ คุณลูกค้า เหมาะกับคุณลูกค้าอก สามสิบหก สามสิบแปด ที่ชอบใส่เสื้อสไตล์โค้งๆใส่ได้นะคะนำมาแมทใส่คู่กับกางเกงกระโปรงแล้วใส่เข้าไปข้างในเท่ๆดีค่ะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าอก สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง ใส่รุ่นนี้ได้ค่ะ แต่ถ้า สี่สิบสี่ เดี๋ยวจะแน่นเกินไปนะคะ แนะนำว่าขอให้เป็น อกสี่อกจริงนะคะ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง ค่ะ รุ่นนี้มีทั้งหมด ขนาดเดียวนะคะ มีขนาดเดียวนะคะ อก สี่สิบสี่ นิ้วค่ะ มีเจ็ดสีนะคะ สักครู่นะคะ มีใส่สีชมพูนะคะ คุณลูกค้า สีขาวค่ะ สีขาวนะคะ ปลดกระดุมให้ดูค่ะ ถ้าระหว่างวันคุณลูกค้าอยากจะปลดออกมานะคะ นี่นะคะ งานปัก กำลังสวยค่ะ สไตล์วินเทจค่ะ ปักสวย นี่นะคะ งานปัก นี่นะคะ รีวิวจากสินค้าจริงค่ะ คุณลูกค้า สีเขียวนะคะ เขียวจริงไม่แจ๊ดนะคะ นี่ค่ะ สีประมาณนี้นะคะ สีเขียวเหนียวซับค่ะ สำหรับคุณลูกค้าที่ยังไม่เคยใส่สีเขียวลองสีเขียวนี้ได้นะคะ คุณลูกค้า สีสุภาพค่ะ ไม่ฉูดฉาดค่ะ สีเทาอมฟ้านะคะ สีเทาอมฟ้า เอ่อ สีก็สุภาพเช่นเดียวกันนะคะ อก สี่สิบสี่ นิ้วนะคะ คุณลูกค้า นี่นะคะ สีแดงเลือดหมูค่ะ สีแดงเลือดหมูนะคะ สีจริงจะทึบๆนะคะ ไม่ใช่สีสว่างนะคะ นำไปแมทคู่กางเกงกระโปรงได้หมดเลยค่ะ สีส้มค่ะ สีส้มเป็นส้มอิฐนะคะ ส้มไม่แจ๊ดนะคะ คุณลูกค้า ในวิดีโอสีอาจจะดูสว่างเกินจริงนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ สีฟ้าครามหรือจะเรียกเป็นสีน้ำเงินก็ได้นะคะ คุณลูกค้า มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า TikTok สั่งซื้อที่นี่ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์บันทึกโพสแชร์โพสด้วยนะคะ น้อมรับทุกออเดอร์ทุกสีนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ